บางครั้งแบบล้าๆลงมาถึงช่วงหลังกลางหลังด้วยอย่างเงี้ยอาการแบบนี้มันรักษายังไง
เข้าข่ายออฟฟิศซินโดรมเลยนั่นเอง
อ๋อ
ซึ่งอาการดังกล่าวค่ะเราเนี่ยสามารถทำการหัตถการรักษาได้ที่ศูนย์การแพทย์แผนไทยของเราได้เลย
ตอนนี้คือนวดเสร็จแล้วคุณหมอฮะรู้สึกแบบตัวเบาๆเลยอ่ะเออ
เบาๆโล่งๆเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยนวดเสร็จแล้วผมต้องทำตัวยังไงต่อฮะแล้วหลังจากเนี้ยผมควรต้องใช้ชีวิตยังไงเพื่อไม่ให้อาการเหล่านี้มันกลับมาอีกฮะ
ปรับเปลี่ยนในส่วนของอิริยาบถเดิมๆของเรา เช่น
เออ
นั่งท่าเดิมเป็นระยะเวลานานๆ หรือว่ายืนท่าเดิมเป็นระยะเวลานานๆ จะช่วยลดอาการปวดได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ
ครับ อืม